สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องคำพยานหนึ่งเรื่องครับ เรื่องเกิดจากสัปดาห์นี้อะครับ ก็คือผมป่วย
อืม
ป่วยวันที่เจ็ดหรือว่าวันที่หกครับ วันที่หกก็ไม่เป็นอะไร ก็นอน แต่วันที่เจ็ดมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
อืม
คือตอนที่ผมอธิษฐานนะ ผมอธิษฐานว่าขอให้ไข้หาย น้ำมูกไหล ขอให้หายในนามพระเยซูคริสต์
อืม
ผมก็พูดภาษาแปลกๆ แล้วก็พออธิษฐานเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปนอน พอผมไปนอน ผมก็ฝันเห็นอะไรผูกผม ผูกแบบแน่นมาก ผมก็แบบรีบไปหาพระเจ้า
อืม อืม
ผมแบบมันมืดมาก
อืม
แล้วก็มีแสงสว่างอันนึงครับที่ผมรู้สึกว่ามันแบบจ้ามาก ผมก็รีบวิ่งไปหา ปรากฏว่าเป็นพระเจ้า ผมก็รีบเดินไปหาพระเจ้า และพระเจ้าก็มาโอบกอดผม พระเจ้าก็บอกว่าลูกหายแล้ว ผมก็ตื่นมาครับ หน้าพระเจ้าสว่างมาก มองเห็นไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพี่น้องครับพระเจ้ามีจริงเราถูกสร้างจากพระเจ้าเราไม่ได้มาจากลิงนะครับเรามีความคิดสร้างสรรค์เหมือนพระเจ้าเรารักได้เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดได้เพราะเรามีมโนธรรมที่มาจากพระเจ้าพระเจ้ารักเราส่งพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้เราเพราะมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปค่าของความบาปราคาของความบาปก็คือความตายพระเยซูจึงต้องไปตายที่ไม้กางเขนอยากหนุนใจพี่น้องรับเชื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตให้พระองค์เป็นจอมเจ้านายและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและกลับใจจากความบาปพระเยซูถูกชุบขึ้นมาจากความตายในวันที่สามพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นะครับอธิษฐานว่าตามผมถ้าพี่น้องอยากเป็นลูกของพระเจ้ามีชื่อจดอยู่ในสมุดแห่งสวรรค์ได้ไปสวรรค์และมีชีวิตที่มีชัยชนะเพราะพระเจ้าเป็นพระบิดาของพี่น้องเป็นผู้ช่วยของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เข้ามาในชีวิตของลูกพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและเป็นจอมเจ้านายของลูกเชิญพระเยซูนั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูกลูกขอกลับใจจากความบาปลูกขอเดินตามพระองค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน โอ้แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็น christian และเป็นสาวกของพระเยซู ผมอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าเทพระวิญญาณให้แก่พี่น้องขอพระเจ้าปกป้องรักษาโรคปลดหนี้สินอวยพรการเงินสุขภาพครอบครัวทุกด้านขอพระเจ้าเมตตาช่วยให้พี่น้องเติบโตฝ่ายวิญญาณเต็มไปด้วยพระพรและเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับ ผมอธิษฐานในนามพระเยซู พระเจ้าอวยพรพี่น้องเอเมน ขอบคุณครับอย่าลืมมาฟังคำสอนของคริสตจักร New Hope นะครับพระเจ้าอวยพรครับ